ครับวันนี้นะครับเรามา ช่วย ที่บำบัดนะครับ จะทำให้หญ้า แปลงนี้นะครับ หน้าสวนหย่อมนะครับ ให้กลับมาเขียวขจีเหมือนหน้าฝนนะครับ เพราะว่าเบิ้งแล้วโอ้โห แดงอยู่ทั่วครับหน้าอาคาร สวนหย่อมหน้าอาคาร หน้าอาคารหนึ่งครับหน้าอาคารหนึ่ง เราก็มารดน้ำกันนะครับ ในวันหยุดนะวันนี้เนาะ ตรงนี้เริ่มเขียวมานิดนึงครับ ปล่อยมาแล้ว3 วัน นะครับ วันนี้เป็นวัน หยุดนะครับได้มา เอาเอกสารนะครับ ก็จะไปทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะค่อยๆปรับมันไปเรื่อยนะครับ ทางโน้นเราได้ลดไปแล้ว ฝั่งด้านโน้นนะครับ ด้านอาคาร2นะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อย เริ่มเขียวนะครับ ทางโน้นเราก็รดน้ำต้นไม้ตรง ฉากถ่ายรูปนะครับ ของที่ผอ.สร้างไว้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนเรากลับบ้านนะครับ ให้เวลาก่อนสักพัก คงเขียวขึ้นมาเรื่อยครับ วันนี้หน้าแล้งนะครับ ดูจะเข้า หน้าหนาวครับ ดินแห้งหมดเลยนะครับ นี้เรามา ช่วยปรับปรุงนะครับ ถ้ามันเขียวขึ้นเราก็จะหา ปุ๋ยหรือสารอาหารมาใส่ให้เขานะครับ เพื่อให้ เขียวขจีมากขึ้นนะครับ วันนี้ ทนไปก่อนนะครับผม นี้ก็ น้ำแรงนะครับ เพราะว่า วันนี้ไม่มีใครใช้น้ำนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุด เราเปิดน้ำคนเดียวนะครับ นี่ครับเรามารถของเรานะครับ นี่คืออาคารนะครับ สนาม นะครับที่โรงเรียน บ้านหนองหอยป่าหวายครับผม นี่นะครับ ทุกวันจะมีทั้งน้ำสวน ชีววิถีนะครับ ที่เราเลี้ยง มีเลี้ยงหมูเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงกบนะครับ แล้วก็ แปลงผักนะครับตรงนั้นก็จะใช้น้ำ มากพอสมควรนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้ว เราจะมาติดตามกันอีกในวันจันทร์นะครับ เพราะพรุ่งนี้ เราคงไม่ได้มานะครับ วันนี้สวัสดีครับ นี่ครับมาป้ายครับฉาก ถ่ายรูปครับตั้งขึ้นโดย คณะครูนะครับ มีการ จัดงานแข่งขันทักษะวิชาการและก็รับการประเมินนะครับของ คณะกรรมการครับประเมิน โครงการ ชีววิถี ศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีนะครับกฟผ.นะครับการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทย ก็โรงเรียนบ้านหนองหอยป่าหวายนะครับ ได้จัดฉากนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ จะนำไปตั้งไว้ที่ แปลงนะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ชีววิถี การไฟฟ้าแห่งผลิตแห่งประเทศไทยโรงเรียนบ้านหนองป่าหวายนะครับ ที่สวนผักของเรานะครับ ตอนนี้ผมมาปรับ รดน้ำนะครับ เปิดสปริงเกอร์ไว้ครับ ต้นไม้ที่อยู่ในหน้าป้ายเราได้รดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เลยเปิดสปริงเกอร์ให้กับ สนามหญ้านะครับ หน้าป้ายนะครับ นี่คือหน้าอาคาร2นะครับ นี่มีเสียงออดดังนะครับ ออดแล้วก็ดังปกตินะครับ ในวันหยุดนะครับ พอเราตั้งเวลาเป็นช่วงเวลาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ จะปรับไปเรื่อยทางนี้ก็จะมีก๊อกน้ำอยู่นะครับ แต่ว่าสปริงเกอร์ของเรามีแค่2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเราเปิดที่หน้าอาคาร หนึ่งนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ เราเปิดไว้อยู่ นะครับ ตอนนี้เราเปิดได้พร้อมกัน2ตัวนะครับ เนื่องจาก เราใช้น้ำเพียงคนเดียว นะครับ อีกสักครู่เราก็จะได้กลับบ้านนะครับ เพื่อไปรับ หลานชายนะครับที่ไป เรียนพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ ดูแล น้ำไปก่อนนะครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ